สามหมวดมีอาชีพดาราฮีโร่
ช่างโกนหมอย
เฮียไม่รู้อ่ะเฮียยากไป
แม่งหลายรอบแล้วเฮียเนี่ยเฉียดอะไร
คนเก็บขยะโอ้ย
ใกล้ใกล้เขาว่าโง่ไง
ไวไปนิดเดียว
ไม่รู้มึงกับกูอ่ะใครโง่กว่ากันนะ
ไม่รู้เพศหญิงหญิงพรทิพย์
ลูกครึ่ง
เชี่ยเลยโอ้ยเฮียไม่ได้มีอยู่ในสารบบเลย
คำเตือน ก่อนจะดู โปรดฟังคำเตือนของกูให้จบเสียก่อน เนื่องจากรายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาที่ไม่สุภาพ
เฮียสะทุนถอยต่ำช้าและยำเร็วจัด
อย่าตะโกนสิ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรเรียก mother father sister brother and brother มานั่งดูด้วย
ด้วยความปรารถนาดีจากของแท้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ว่าของแท้
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เบมไอ้เบมเดี๋ยว
ไอ้สัตว์มาไปแล้วเอง
ไอ้บ้าเอ้ย
โอเควันนี้เรามีเกมอะไรมาเล่นกันบ้างครับ
ค่ะเกมวันนี้นะคะก็คือจะเป็นเกมทาย character จะเป็นตามหมวดหมู่ไปอย่างเช่นดาราฮีโร่อาชีพอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะให้ทุกคนใส่หมวกไว้ นะคะแล้วก็จะเอา character พวกนี้ไปแปะบนหัว แล้วก็ให้ผลัดกันถามว่าบนหัวตัวเองอ่ะคือใคร แล้วก็ในแต่ละ turn นะ ถ้าใครอยู่เป็นคนสุดท้ายก็คือถาม character ตัวเองไม่ได้อ่ะก็เราจะมีบทลงโทษให้นะครับ อ่ะเจ็ดหมวกอ่ะ
เต็มกราฟ
มันเป็น
เกมมาใช่ไหม
เริ่มแล้ว
บอกแล้ว
แล้วมีเวลาถามคำถามกี่กี่วินาทีครับ
คนละสามสิบวิครับ
เอางี้ทุกคนผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่คนเนี่ยจะสามารถถามคำถามเพื่อนได้คนละสามสิบวินาทีนะสามสิบวินาทีเนี่ยจะต้องเปลี่ยนคนถามนะ
ใช่
โอเค
ก็คือว่าหมดสามสิบวิแล้วเราจะต้องเปลี่ยนให้คนตายเลย
ถูกต้อง
เรามีให้เลือกสามหมวดมีอาชีพดาราฮีโร่จะเล่นอะไรก่อน
อาชีพดาราฮีโร่
ขอเป็น
ดาราไทยนะ
อาชีพอ่ะ
อ่าอาชีพก่อนนะคิดว่าไม่น่ายากเพราะว่ามันมีไม่เยอะ
อ่ะใครจะเริ่มก่อน
มันออกปะ
คนนั้นออก
น้อยออกดีกว่า
น้อย น้อยออก
อ่ะกูก่อนคนแรก
เรียงมาเรียงมาเลย
อ่า
โอเค
พร้อมยัง
พร้อมครับ
ผู้หญิงหรือผู้ชายที่ทำอยู่เยอะ
ได้
ได้ทั้งคู่ได้ทั้งคู่ได้ทั้งคู่เลย
อาชีพในห้องแอร์ออฟฟิศหรือว่าข้างนอก
ได้
ได้หมดเลย
คู่แก๊ป
แก๊ปเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
เข้าเป็นกะเออ
แต่
ตำรวจไม่ใช่
แบบว่าผู้หญิงก็ได้ผู้หญิงก็มีผู้ชายก็มี
หมดเวลาครับ
หมดเวลาครับ
มีเครื่องแบบไหม
มี
มีมี
ตำรวจ
ไม่ใช่อันนี้ห้องแอร์
ห้องแอร์
เย็นเจี๊ยบเลย
เย็นจัด
พนักงานธนาคาร
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงใกล้เคียงมากๆใกล้เคียงมากๆอยู่ในห้องแอร์เว้ยอยู่ในห้องแอร์อยู่ในห้องแอร์
ใช้ปากพูดไหมใช้ปากพูดไหม
ใช้
ใช้ก็มีบ้างก็มีบ้าง
ใช้ ใช้
ใช้เงิน
หมดเวลา
ใบเยอะนะใบเยอะ
ใบเยอะเลย
ใบเยอะละ
ใบเยอะเลย
อ่ะพี่โจพร้อมไหมคะ
พร้อมฮะผู้หญิงผู้ชายครับผม
ได้ทั้งสอง
ได้ทั้งคู่
ได้ทั้งคู่
ใช้แบตเตอรี่ตัดตัดผมไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช้ทำไมไม่ใช้เขาไม่ใช้
ใช้
เฮ้ยแบตเตอรี่ใช้
ใช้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 
ใช้
ใช้ใช้ใช้
ช่างโกนหมอยช่างโกนหมอย
แต่ไม่นี่คือมันเป็นงานอดิเรกของเขาที่เขาชอบทำ
ใช่ต้องทำ
แบตเตอรี่
นักร้อง
นั่นเป็นทุกสิ้นเดือน
ใช่ไม่ใช่
ทุกสิ้นเดือนเนี่ยคือเขาจะมาแล้ว
สิ้นเดือนจะมา
แต่แต่เกี่ยวกับนักร้องอยู่ด้วย
หมดเวลา
พี่ครับ
เป็นเป็นเป็นได้ทุกอย่าง
ไม่ได้ทุกอย่างเลยเหรอ
ทุกอย่าง
พอไหมคะ
มา
พร้อมผู้หญิงผู้ชาย
ได้หมด
ได้หมด
ทั้งคู่เลยทำงานในห้องแอร์ป่ะ
ไม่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 ในห้องแอร์ไม่ในห้องแอร์
ไม่ในห้องแอร์
แล้วแต่จะเลือก
ส่วนใหญ่จะร้อน
เชี่ยอะไรวะ
ถามดิถามถามอยากรู้เลยถาม
โจโจแรปเ
กูถามอะไรดีเนี่ย
อะไรอะไร
บอกกูเหรอเข้ากับตัวกูเลย
เข้าเข้า
เข้าเข้า
เข้าเลยอะ
เชฟ
ถูกต้อง
อะไรวะ
ทำไมต้องเชฟวะก็บอกเข้ากับตัวกูอ่ะอ้าวแล้วทำไมต้องเชฟอ่ะตัวมึง
ก็กินไง
เอออ๋อโอเค
ไอ้หรือว่ามึงแอบเห็นหรือเปล่า
ไม่แอบเลยงานงานอยู่ใกล้แถวนี้ไหม
อยู่ใกล้
มีมีทุกที่
แอร์โฮสเตส
ไม่ครับ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
นักบิน
แต่ว่า
แอร์โฮสเตสเขาต้องมีวิชานี้สักนิดหน่อยนะ
ถูกต้องไว้ติดตัว
ครูสอนตัวอีกคนแต่งหน้า มีปมอะไรกับมันเนี่ยเหี้ยนี่มีปมอ่ะ
ทำงานในห้องแอร์
เออกูไม่ได้สาระเหี้ยเลย
กูไม่ได้สาระเหี้ยเลย
วนไปวนมา
ไอ้เหี้ย
มาของคุณโอ๊ตถือว่าของของเป้ตอนนี้ถือว่ายังไม่ได้นะ
ยังไม่ได้
โอเค
ไม่ได้โอเคโอ๊ตพร้อมนะ
ก็เฉียดเฉียดเฉียดเอาไว้ว่าเฉียดแล้วกันมาของโอ๊ตนะ
ชุดทำงานสีอะไร
ชุดทำงานเอาจริง ๆ มีหลายสี
แต่ได้ทุกสี
แล้วแต่คนเลือกจริงๆเขาใส่กันหลายหลายหลายสีนะ
แต่มันจะมีสีหลังๆเนี่ยเป็นสี
แต่จะมีสีประจำพูดเยอะแล้วเอาพูดมึงต้องตอบแล้วเอ้า
เฮียไม่รู้อ่ะนี่
เยอะแล้วเยอะแล้วโอ๊ต
หมดเวลาค่ะ
น่าเสียดายจัดของกูช่างตัดผม
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย
แต่เขาถือ
มันตอบไปแล้ว
เดือนอ่ะทุกสิ้นเดือนนี่คือเขามาแล้ว
สิ้นเดือน
คือใครเห็นก็ต้องวิ่งอ่ะ
ใครเห็นก็วิ่ง
ใครก็ต้องวิ่งกูไม่ขนาดนี้แล้ว
ดักหน้านักทวงหนี้
ไม่ใช่เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
ตอบไม่ถูกยิ่งตอบไม่ถูกยิ่งมึนยิ่งตอบไม่ถูกยิ่งมึน
เฮียยากไป
ของกูนี่ใกล้ตัวเลยไหมใกล้ตัวไหม
ใกล้ตัวไหม
ใกล้ตัวไหม
ใกล้ตัวมันจะมีช่วงหนึ่งอะมึงไปหาเขาบ่อยมากเลย
บาร์
เทนเดอร์
ไม่ใช่
กูนี่เหี้ยไม่ใกล้เคียงเหี้ยอะไรเลย
เวลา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 
เอามาตายโอ๊ต
เออมีรถไหมเวลาทำงาน
มีทั้งเช่าและของตัวเอง
บางทีทำงานนี่คือเขาต้องมีรถให้นะ
มินต้องมีรถให้ใช่
คนขับรถ
ใกล้เคียง
ใกล้เคียง
คนส่งของ
ใกล้เคียง
ไม่ใช่นะ
หมดเวลาครับ
เสียดายว่ะ
เสียฉิวป่ะนะแม่งเสียฉิวเกิน
เป้ใบชัดมากเลย
ชัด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 จัดเลย
โทษนะเวลาใบ้
เลย
ใบ้ให้เหมือนที่กูใบ้พวกมึงบ้างนะกูใบ้แต่ละคนนี่คือชัดแจ๋ว
ปกติกูใบ้กูใบ้ดี
ของกูนี่ชัดแจ๋ว
มีช่วงนึงกูไปหาเขาบ่อยจริง
ก็บ่อยนะ
เออก็บ่อย
ของผมขอตอบทหาร
ไม่ได้
อ่ะกูใบ้
มีเครื่องแบบปะ
มีมีเครื่องแบบ
ส่วนมากจะเป็นผู้หญิง
ช่างตัดผมผู้หญิง
ไม่ใช่ช่างตัดผมแม่งตามเธอแล้วเนี่ย
กูอยากเอาช่างตัดผมไม่ได้
มีชุดประจำตำแหน่ง
มีชุดประจำตำแหน่งแต่ละวัน
มีคู่คู่
เวลา
ครับหมดเวลาครับหมดเวลาครับ
หมดเวลาพอดี
มึงต้องมารอตอบเธอหน้า
กูตอบกราว
ฮะ
กราว
ไม่ครับ
ถ้าบอกว่ากูไปหาบ่อยไปหาบ่อยก็มีเด็กหลังมอรังสิตเด็กข้างมอกรุงเทพ
เอ็ม วี พี ใหม่เยี่ยมเอาไปเลยตอบถูก
มองหมดเวลาครับ
ของกูนี่ไม่ได้ตอบเยี่ยอะไรเลยนะ
โลจิสติก
What the fuck
มึงไปโลจิสติกเลยเหรอ
มึงไปนู่นเลยเหรอ
โลจิสติกใช้
โอ้ยแค่
พนักงานเทศบาล
ใกล้เคียงใกล้เคียง
โอ้โห
โคตรเฉียดเลย
โคตรเฉียดเลย
ไอ้เหี้ยแม่งหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยเฉียดอะไร
คนเก็บขยะ
โอ้
ยไม่เก่งเลยไม่เฉียดไปเฉียด
เออนี่นี่ใกล้อีกแล้วเหี้ยเร็วเร็วเร็วคิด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 
หมดเวลา
แล้วใกล้เคียงไม่เอาจริงๆใกล้เคียงวะ
ใกล้กูบอกว่าเฉียดจริง
คนเก็บขยะ
ใกล้ใกล้เขาว่าโง่ไง
เฉียดเลยเฉียดควายไปนิดเดียว
ควายไปนิดเดียว
ปวดท้อง
ไม่พูดชัดอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ครูครับตอบแล้ว
อ่าถูก
กูข้องใจของกูมากเลยบาร์เทนเดอร์บาริสต้าพนักงานขับเครื่องบินแอร์พนักงานธนาคาร
โอ้เฉียดเฉียดถือว่าเฉียด
ศาล
อุ้ยศาลใกล้มึงจัดศาลนั่นใกล้แกไป
ใกล้เกิน
ศาลนั่นใกล้ไป
อัยการผู้พิพากษา
ทิ้งขยะหน่อยนะทีมงาน
ช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งไม่ใช่ช่วงนี้
ช่วงไหนช่วงช่วงไหนอะ
บ่อย
ช่วยมึงไปเชียงใหม่บ่อยๆอ่ะอ่ะง่ายช่วยมึงไปเชียงใหม่บ่อย
คือมึงต้องเจอเราอ่ะคนนี้คือทุกคนต้องเจอ
ๆหมดเวลาครับหมดเวลาครับหมดเวลา
มา
ขอใบ้หน่อย
ขอ
ไปเหรอมึงจะไปมึงจะถามมาดิมึงถามมาเลย
อยากหาอยากรู้อะไรถามมาบอกเลยว่าใช้รถใช้รถในการทำงานจากเวลายังฮะใช้รถในการทำงานเหลือสิบห้าวิสุดท้ายคุณต้องตอบแล้ว
ไอ้รถในการทำงาน
เออในการทำงาน
เอาจริงๆนะไม่รู้มึงกับกูอ่ะใครโง่กว่ากันนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะเครื่องแบบสีขาว
ครู
กูเป็นครู
เฮ้ย
เครื่องแบบ
เป็นครูเนี่ย
การบิน
ใกล้
ตอบไปแล้ว
โอเคใกล้กันเลย
ทุกคนต้องเจอทุกคนต้องเจอยังไงก็ต้องเจอ
ทุกคนน่ะ
ยังไง
วันหนึ่งต้องเจอต้องเจอเขา
คนนี้
สัปเหร่อ
ไอ้
เจอจริงไอ้ยี่หมดเวลา
มึงตั้งทำแลบแล้วเลย
ถามจริงๆถาม
เฮียหัวยาวไอ้สัส
แกโง่ปะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
แต่มันใกล้เคียงแต่มัน
เหี้ยแม่งก็มันไม่รู้อ่ะ
แต่มันใกล้เคียงแต่มันใกล้เคียง
ไอ้เหี้ยน่าโง่สองชุด
หมวดชุดสีขาว
คือมันเฉียดหลายรอบมากสามสิบวิต้องตอบแล้ว
เออ
พนักงานทำความสะอาด
โอ้ยเหี้ย
อาหารตาต้ม
ใช้รถเข็นไง บอกว่าใช้รถยนต์
ใช้รถยนต์เหรอ
เหี้ยอันนั้นเขาใช้รถเข็น
อ่ากู้ภัย
กูชอบความโง่ของมึงว่ะ
กู้ภัยเขาชุดน้ำเงิน บางค่ายก็ส้ม
อ๋อ ผู้คุม
ผู้คุม อยากต่อยหน้ามึงแทนแล้วเนี่ย
ของของกูเครื่องแบบสีขาวใช่ไหม
เออ
โอเคแม่ชี
แม่ชี
แม่ชี
แม่ชีพ่อมืออาชีพเหรอไอ้เหี้ยอ๋อ
เป็นยังไงลักษณะชุดสีขาว
รองเท้าหนังสีดำ
เออ
สีดำ
ส่วนมากชุดเสื้อขาวอ่ะชุดขาวแล้วเป็นเสื้อคลุมมา
นักธุรกิจ
ใช้รถ
อ่า โอเคไอ้สัตว์
เอายังไม่ถูกอีกเหรอ
ต่อเลยตั้งมายาวๆไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
ยาวๆวันนี้รันไป
ไอ้เหี้ยเออ
กูไม่รู้คือแม่งไม่รู้จริงๆ
ไอ้เหี้ยคือมันแบบมันตันอ่ะเอามากูกูเริ่มกูต้องได้
มามาจากเวลาสามสิบวิมาครับ
ชุดสีฟ้า
ชุดสีฟ้า
เออมา
ใส่หมวกไหม
เข็มขัดหนังสีดำ
แล้วแล้วแต่บางคนจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้
คุณครูพละ
กูภาระไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ แบบ
ชุดสีฟ้าใช้รถ
ชุดสีฟ้าใช้รถ
มีรถอ่ะมีทั้งเขียวเหลืองฟ้า
โอ้ย
รถเขียวเหลืองฟ้า
นี่ทำโอ้โห
รถมีหลายแบบอะรถมีหลายแบบ
ตบดิ
อะไรนะ อะไรนะ
รถมีหลายแบบ
ท้องถนนเจอได้ทุกที่
ถูกต้อง
ไอ้เหี้ยไปขนาดนี้มึงโง่ชิบหายเลย
กูกูกูขอขอขอที่
หมดเวลา
โง่จังเลย
โง่โอ้ยโง่สัตว์
มึงตอบได้ยังมึงตอบได้ยัง
ไอ้เหี้ยไอ้โง่พูด
อาชีพกูเป็นยังไง
หนึ่งสองสาม
เป็นยังไงเป็นยังไง
ทุกคนต้องเจอ
ทุกคนต้องเจอ
เขาเขาเขาทำงานเป็นสถานที่ของเขาอ่ะ
เขามีที่ทำงานของเขาอะ
เออเขาเขามีที่ทำงานของเขา
รัฐสภา
มาถึงเธอที่ร้อยสองของโอ๊ตครับต้องตอบให้ได้สามสิบวิกับคำถามนี้
กูปวดท้อง
มา
เอ่อทำงานตอนเช้ากันหรือกลางคืน
ทั้งสองเลย
แล้วแต่คนจะทำเอาเขามีอิสระในการทำงานใช้รถในการทำงาน
สองอย่างเลย
อ๋อ คนขับแท็กซี่ครับ
ถูกต้องครับผมเก่งมากเลย
โอ้ มาถูก
อ่ะ
ชุดสีขาวเท้าหนังสีดำ
ทุกคนต้องเจอ
ทุกคนต้องเจอ
หมอ
เออออกใบจนแบบว่าไม่รู้จะบอกยังไงแล้ว
โอ้ เดี๋ยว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 ปั๊บอุ้ยอุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย
มึงเรียนวิชา
หมวดต่อไปเอาอะไรคะเหลือฮีโร่กับเอ่อดาราไทย
เอาฮีโร่
ฮีโร่ครับ
อ่าฮีโร่ฮะ
ไป
สามสิบวิครับ
ดี ซี หรือมาเวล
ดี ซี หรือมาเวลกูว่า
เอ่อมาเวล
ไม่รู้
เอ่อมาเวลครับมาเวลมาเวล
อ่ะอันนี้ผมมาเวลจริงจังแล้วผมมาเวลจริงจังแล้ว
ไม่รู้
ตัวสีดำหรือสีแดง
ไม่รู้
มีสี
โหมีหลายสี
มีหลายสีด้วย
มีหลายสีอยู่ที่อารมณ์เขา
เออ
ไม่รู้
อ๋อตัวใหญ่ๆใช่ไหม
ไม่ตัวเล็กตัวเล็ก
ใหญ่ไหมเหรอไม่รู้
เดอะฮัก
ถูกต้องครับ
รู้เรื่องอะไรวะ
กูบอกอยู่ที่อารมณ์กูก็รู้เลย
เออ จบเลยหนึ่งสอง
เดี๋ยว
ซ้
มาเวล ดี ซี ตัวหลักหรือตัวรอง ลักษณะยังไง มีโล่ไหม
ปล่อยแสงได้เอา
แสง
ปล่อยแสงแบบ
ไอรอนแมน
ถูกต้อง
เอ้าโอ้โหยัดแม่โอ้โหแบบปิ้ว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 
มากูมือโอ๊ตมาทีเดียวกูได้ไหม
เหมือนเก็บกดกันแบบรอบที่แล้วอ่ะ
มาเวลหรือ ดี ซี
จัดเร็วจัด
กูไม่รู้
มาเวลหรือ ดี ซี
มาเวล
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
กูไม่รู้
สกาเลตวิช
ไม่ใช่
เอ่อผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงแบบนุ่มเบิ่มเบิ่ม
จำชื่อไม่ได้อะไม่รู้จักกูไม่รู้ชื่ออะ
กูก็ไม่รู้ กูไม่รู้เนี่ย
เนี่ยว่าจริงๆต้องเขียนภาษาไทยเพราะพี่โจอ่านไม่ออก
ของกูเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้หญิงก็มี
ดี ซีมาเวล
มาซี
มาซี
ฟามาซี
มาซีแหนมึง
แพทย์หญิงผู้หญิงพรทิพย์
เพศหญิงหญิงพรทิพย์
ฮะ
แพทย์หญิงผู้หญิงพรทิพย์
ถูกครับ
บอกฟามาซีสัส
มาเวล
กัปตันอเมริกา
ได้รับพลังจากสัตว์อะ
ไม่ได้อยู่ในอเมริกาหมดเวลาครับอ่ะของผมได้รับพลังจากอะไร
กูจะรู้ไหม
ไม่มีพลัง
ไม่มีพลังเขาฝึก
เยอะ
คือแบบว่าเขาแบบว่าเขาโหดด้วยตัวเขาเองอ่ะ
ดี ซีหรือมาเวล
มาเวล
ไม่รู้อ่ะ
มาซี
มาซี
วันเดอร์วูแมน
ใกล้เคียงไอ้นั้น ดี ซี ไอ้สัตว์
โอปะปฏิกะ
โอปะปฏิกาพี่เต่าสมชายเฮ้ยเดี๋ยวบอกให้
ไอ้เหี้ยมาละครไทยเลยไอ้สัส
หมดเวลาครับ
กูโดนแล้วเนี่ย
ของกู
โอ้รู้จักอันเนี้ย
โอ้รู้ชื่อ
ของของกู ดี ซี มาเวลเอา
มา
มาเวลมาเวล
สไปเดอร์แมน
เออ
มานี่มา มึงมา มึงมานี่
เอ้ย
ไอ้เป้อย่าไปทำมันไอ้เป้ไอ้เป้อย่าไปทำไอ้เป้อย่าไปทำ
ไอ้เป้เอ้ย
เอ้ยแตกเลย
ไอ้เป้เหี้ย
อ่ะดูได้
แรงไปไอ้อย่าเล่นกันแรงอย่างนี้ด้วยไม่ชอบอ่ะ
เออ
ขับแท็กซี่ทำไมขับแท็กซี่อ่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเออนี่เคลียร์ไปเลยอ่ะ
เพี้ยนไปแล้ว
เออไอ้อย่าเล่นกันแรงอย่างนี้ไม่ชอบไม่ชอบเล่นกันแรง
วิโด
เออไม่รู้จักไงวะ
โอ้ยเหี้ย
คือใครวะ
นาตาชา
กูว่าเธอกูนี่น่าจะดุ
ข้อสุดท้าย
ขอเป็นดาราไทย เหลือดาราไทย
โหเรื่องนี้กูโดนแน่เลยกูโง่จัด
แล้ว
ทีม
ทีมชนะ
เป็นตลกใช่ไหม
เอ่อตลก
จะรู้เลยอ่ะ
ตลกตลกใช่ไหม
ตลกนะ
อยู่แก๊งไหนอ่ะ
น่าจะอยู่แก๊ง
หนีดอกประโดน
หนีดอกมาโดน
อ้วนหรือว่าผอม
ถามถ้าถามกูว่าไม่อ้วนหุ่นดี
โกติ
โคตรดี
หุ่นดี
แจ็คแฟนฉัน
หุ่นดี
แจ๊ค
หุ่นดี
หมดเวลาหมดเวลา
ของเป้ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายผู้หญิง
มีลูก
มีลูกไหมไม่มีลูกไม่มีลูก
ไม่มี
อ้ำ
แต่น่ารักมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ้
ดังมาแล้วหรือเพิ่งกำลังดัง
โอ้ยดังตลอดดังตั้งแต่
ำดังมาตลอด
ดังตั้งแต่เข้าวงการอ่ะ
ใครวะใบเฟิร์น
ใบเฟิร์นไหน
ใบเฟิร์นไอ้ที่เล่น Friend Zone อ่ะ
ตายโอตายโอ
นี่นี่ดวงใจกูเลยคนเนี้ย
ผู้หญิงผู้ชาย
กูชอบมาก
ผู้หญิงผู้หญิง
ชอบมาก
ไทยแท้หรือลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
ก็ออกเป็นลูกครึ่งนะ
ลูกครึ่ง
ชมพู่อารยา
เรียนมอลัง
ไม่ใช่อ่ะ
โอ้โหใบเยอะ
มากกี้
ไปเยอะเกินพอแล้ว
ใหม่ดาวิกาถ้าเรียนบอลังอ่ะ
เออ
มีคนเดียว
มีหลายคนเลยค่ะจบ
มีหลายคน
ลูกครึ่ง
ดูหน่อยไหม
ใหม่ดาวิกามั่นใจ
อ่ะเปิดดู
ใช่ใหม่ใหม่ดาวิกา
ใหม่ดาวิกา
เชี่ยเลย
เหลือ
มามอรังสิตอะกูรู้แน่
เหมือนเหมือนกูแหละ
อ้าวพัชราภา
โอ้โหไม่ใช่
ใกล้เคียงไหม
คือเขาว่าอายุก็ในใกล้กันเคียงกันอยู่ปะ
ใกล้อยู่
ใกล้อยู่
เอ่อนุ่นวรนุช
ไม่ใช่อะ
ผู้หญิงใช่ไหม
ผู้หญิงผู้หญิงก็โอ้โห
แต่จริงๆเขาเขาเล่นหนังเรื่องนี้ชอบมากเลยสิบปีกว่า
คนเนี้ยคนนี้ชอบสุด
หนังตำนานเลยช่วงนั้นช่วงสงกรานต์เลย
ตำนานช่วงสงกรานต์
ชัดมาก
เล่นกับเคนเล่นกับเคน
ชัดเกินไปแล้ว
โอ้ยเป้มึงบอกเกินอย่างเงี้ยไอ้สัตว์
เป้บอกไปเถอะไอ้เหี้ย
หมดเวลาครับ
เออแต่กูต้องบอกอย่างนี้นะ
โอเค
ขอมึงเป็นผู้ชาย
เออผู้ชาย
ลูกครึ่งเหมือนกัน
ลูกครึ่งตังบริบูรณ์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยใครวะ
ลูกครึ่งคิดดี
ลูกครึ่งอ่ะ
แม่งเทสัตว์
ๆคิดดี
เทสัตว์
ลูกครึ่ง
ๆมึงต้องรู้แล้ว
ไอ้เหี้ยเป็นใครอ่ะ
เล่นหนังตลก
ซันนี่
ตันนี่
ไม่ใช่
หมดเวลา
เหี้ยเอ้ยใครวะ
ประมาณ
หนึ่งสองสาม
ซานิ
ผิดของมึงโอ้ยเหี้ยโคตรของมึงใกล้เลยอ่ะชัด
โคตรง่าย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
มีน้องสาวเอ้า
คิดออกว่า
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์แล้วของใครเนี่ย
อ่าไม่ตาไอ้เหี้ยเป็นลูกครึ่ง
เล่นหนังเกี่ยวญี่ปุ่นแฟนเขาแม่งก็โคตรดังเลย
ใช่มึงต้องเคยเห็นทุกที่อ่ะคนเนี้ยแม่งขึ้นแท่นน่ะ
เล่นหนังตลกด้วย
ตัวตลกด้วยเล่นหนังตลกด้วยหนังออกมาไม่นานเนี่ยอ่ะ
ชื่อเรื่อง
อ่ะบอกกูก็รู้ดิ
เด๋อดอกกระดัน
ตอบอ่ะให้คำตอบว่าตอบได้หรือเปล่าตอบได้หรือไม่ได้อ่ะ
ตอบไม่ได้
โอเคณเดชน์คุกิมิยะครับ
มานี่มึงมานี่มามานั่งนี่มานั่งนี่
โอ้ยเหี้ยไม่ได้มีอยู่ในสารบบเลยไอ้สัตว์
บอกลูกครึ่งอ่ะ
มานั่งลงครับ
โทษเลยเหรอ
เฮ้ยอย่าไปทำอย่าเล่นกันแรง
เฮ้ยเหี้ยคนละคนกันโทษที
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเล่นกันแรงดิ
มึงสู้ทำไม มึงสู้ทำไม
กูไม่มีกูไม่มีกูไม่มี เพื่อนๆทุกคนถ้าดูแล้วชอบใจนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe และอย่าลืมฝากกดกระดิ่งนะครับทุกคนคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันก็ฝากติดตามนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ